อ่อนศัพท์ก็อัพ band เจ็ด ได้ เรื่องจริงหรือแค่โฆษณา มาดูกัน KruJeab ลองยกตัวอย่างคำถาม IELTS Reading มาให้ดูหนึ่งข้อค่ะอ่ะ สังเกตนะคะ ถ้าเราอ่านใน passage เนี่ยอ่ะ KruJeab ตัดมาให้สั้นๆ เราจะเห็นได้ว่ามีหลายคำเลยที่เราอาจจะไม่รู้ความหมายแล้วดูเป็นคำศัพท์ที่ยากสำหรับเรา แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เทคนิค reading ของ KruJeab ช่วยได้แน่นอนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดก็ได้นะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยไปดู keyword ของคำถามก่อนค่ะ เราจะเห็นได้ว่าคำถามนะคะ มี keyword คือคำว่า cable car และมีเรื่องของการ build แล้วก็มี workers และ exposure to something เขาต้องการให้เราเติม หนึ่ง word นะคะ ลงไปในช่องนี้ไปสแกนกัน จะสังเกตได้ว่าเวลาเราสแกนเนี่ย เราจะล็อกเฉพาะประโยคที่เราเจอ keyword ที่ตรงกับคำถามนะคะ ฉะนั้นตอนที่เราผ่านคำศัพท์ที่เราไม่รู้ในแต่ละคำเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่จำเป็นต้องแปลมันนะ จนกระทั่งเราเจอ keyword ที่เราต้องการค่ะ ก็คือมีคำว่าอะไรบ้าง อ่า staff ที่อาจจะตรงกับคำว่า workers อันเนี้ยครูจะมั่นใจว่าหลาย ๆ คนเนี่ยรู้อยู่แล้วคำนี้ แล้วต่อมามีคำว่า constructed ซึ่งเราบอกว่าเราไม่มั่นใจว่ามันแปลว่าอะไร อ่ะ ผ่านไปก่อน แต่เราเห็น keyword ที่โผล่มาอีกหนึ่งตัวคือ a cable car และ them ตรงเนี้ยก็คือหมายถึง staff ถูกไหมคะ access to it ฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคที่จะ keyword ตรงกับคำถามเยอะที่สุด เราล็อกประโยคนี้ค่ะ แล้วโจทย์ต้องการอะไรจากเราคำตอบที่เราต้องใส่ลงไปในนั้นเนี่ยเขาถามว่า cable car ถูก built อ่าเราสามารถเดาได้เลยค่ะว่า constructed เนี่ยน่าจะแปลว่า built นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขา build ไอ้เจ้า cable car ขึ้นมา เพื่อให้ worker exposure แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ exposure กับบางอย่าง อ่ะ เราก็กลับไปอ่านประโยคของเราค่ะ ที่พูดว่า staff เนี่ย weren't getting enough sun ครูว่าอันเนี้ยทุกคนแปลได้ ก็คือ staff เนี่ยไม่ได้รับแสงอาทิตย์เพียงพอ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการสร้าง cable car เพื่อให้ access to it ดังนั้น it ที่ว่าก็คือ sun นั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือคำว่า sun ค่ะ เราก็ไปเขียนเลยว่า sun คือคำตอบที่ถูก เป็นยังไงคะ ต่อให้เราไม่รู้หลาย ๆคำที่เราผ่านตา แต่ถ้ามันไม่ใช่ประโยคที่เราล็อก เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งแปลค่ะ แค่นี้เราก็ได้คำตอบที่ถูกโดยที่ไม่ต้องรู้ศัพท์เยอะค่ะ ใครอยากได้เทคนิคง่าย ๆ แบบนี้เป็นทางลัดช่วยอัพคะแนน ตามไปติวกันต่อในคอร์สนี้ค่ะ คอร์ส IELTS four Skills แชร์เทคนิคการทำข้อสอบ IELTS แบบจัดเต็มทุก part มี trick จับ keyword การฟัง โครงสร้างงานเขียน เคล็ดลับการพูดไม่มีสะดุด และเทคนิคอื่น ๆ อีกเพียบ พาอัพคะแนนในฝัน แต่ละ part ทำยังไงให้ได้คะแนนสูง คอร์สนี้มีคำตอบ พร้อมมีโปรโมชั่นพิเศษที่ซื้อตอนนี้บอกเลยคุ้มสุด ๆ สนใจคอร์ส ทักแชทเลย รีบซื้อเลยนะ โปรนี้มีจำนวนจำกัด
Open Durian. Yay!